Let's go Let's go. เอาละครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาหมาไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะพาหมาไปปล่อยที่ไหนเคยไปแล้วเหรอ มาถึงแล้วนะครับผมที่ที่ผมจะพาหมามาปล่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะว่าปล่อยที่ไหนและยังไงครับ สำหรับที่ Bark Social นะครับผมก็จะมีเครื่องดื่มและอาหารขายนะครับผมให้สำหรับคนที่พาสุนัขมาปล่อยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการให้นั่งรอนะครับ โอ้เยอะมากโอ้เยอะมาก โอ้ย เยอะมากรถเยอะมาก ไหนไหนเล่นเนี่ย ยาวแบนๆหน้าแบบ หมามาเนี่ย ข้างนอกนะครับผมมันก็จะมีแผนกคลับเฮาส์นะครับผม ที่จะเป็น ห้องให้เราเข้ามานั่งพักนะครับเป็นห้องแอร์เย็นๆ ตึ๊บ จะมีหมานะครับบางตัวเล่นกับเรา อุ้ย โอ้ยน่ารักจัง ห้องแอร์ครับพักเย็นสบายๆ โอ้ย น่ารักมากครับตัวนี้น่ารักมาก <laughs> น้องเล่นด้วยอ่ะตัวน้องเล่นด้วยอ่ะ มาตัวเดียวเลยตัวไม่ยอมมา อ้อนอ่ะน้องอ้อนอ่ะชอบวิ่งมากเลย ตอนนี้เรายังอยู่ในคลับเฮาส์นะครับผมพักผ่อนก่อนครับเพราะว่าอากาศข้างนอกนั้นร้อนมาก30 องศา ขอพักแอร์ก่อนครับไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก สำหรับ Bark Social นะครับผมจะมีพนักงานคอยดูแลน้องๆหมาของเรานะครับผม ในการเก็บอุจจาระแล้วก็คอยห้ามปรามไม่ให้สุนัขมีเพศสัมพันธ์กันนะครับผม เกิดเหตุการณ์หมาทะเลาะกันนะครับ ต้องมีคนเข้ามาห้ามปรามก่อนนะ หน้าที่ของพนักงานที่นี่นะครับผมก็คือการที่จะต้องห้ามไม่ให้สุนัขนั้นทะเลาะกันนะครับผม สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมอเมริกาก็มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับแต่สังเกตได้ว่า ทุกคนชาวอเมริกันหรือคนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ได้ที่จะ ให้ความระมัดระวังกับ เรื่องการใส่หน้ากากมากเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากกลับไปทำแบบนั้นแล้วนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าทุกคนก็เหมือนกับจะชิลๆสบายๆนะครับเปิดหน้ากากแล้วจะไม่อยากกลับไปใส่หน้ากากเหมือนเดิม สำหรับ Bark Social นะครับผมก็จะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะครับ ที่จะให้สุนัขได้วิ่งเล่นกันนะครับถือได้ว่าใหญ่มากสำหรับสุนัขแบบ 20-30 ตัวก็ยังได้นะครับผม ดูเลยครับ มันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ให้เรานั่งจะมีพื้นที่สำหรับหมาเล็กด้วยนะครับ ไอ้ตรงแบบเนี้ยก็สำหรับหมาเล็ก แต่ถ้าพื้นที่ปกติจะเป็นหมาแบบใหญ่นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ย คนก็จะมาสังสรรค์กันช่วงยามเย็นนะครับ ก็สำหรับ Bark Social นะครับผมจะต้องสมัครสมาชิกนะครับ เป็นรายปีนะครับ ผมถึงจะพาสุนัขมาได้ ซึ่งมาได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับค่าสมัครก็ประมาณปีละ 300 เหรียญนะครับผม หรือประมาณปีละ 10,000 บาทนะครับ ก็สามารถจะพาน้องหมามาเล่นที่นี่ได้ทุกวันเลย เดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้นะครับ รอ น้องหมามาเล่นด้วย ไปดูนะครับตัวนี้จะมาหาผมไหม ฮัลโหล <laughs> ไม่มาแถมฉี่ใส่ต่างหากโอ้ตาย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  เอา หมาเมินอีกแล้ว และนั่นก็คือ Bark Social ครับผม ก็คือเราสามารถที่จะเล่นกับน้องสุนัขที่นี่ได้ทุกตัวเลยนะครับผมเจ้าของจะไม่ห่วงเลยนะครับผม ก็ถือว่าดีครับสำหรับว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าสุนัขแต่ละพันธุ์นั้น มีนิสัยอย่างไรบ้างเราก็ลองมาที่นี่ได้ก่อนเลยครับ Okay, can you tell me about your job?
Sure. So basically, we stop a lot of dog fights that happen, so we prevent them from getting worse. We play with the dogs, help them get baths. We do everything that's dogs. We refill the water bowls, make sure they're hydrated the whole day. If there's any dogs that get aggressive, that start fighting, we get in between that and make sure none of the dogs get hurt. So basically, live with the dogs all day. And if we have enough time, we get to like cuddle with them, just make them feel comfortable.
Alright, thank you so much. Thank you.
Of course.
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทริป Dog Park วันนี้นะครับผมทริปที่ผมพาหมา มาปล่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายพันธุ์มากนะนะครับผมแล้ววันนี้เราก็ได้คุยกับ staff ที่ทำงานที่นี่ด้วยนะครับผมว่าเขาทำอะไรบ้างก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับผม Oleng Oliang ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแล้วไป